สวัสดีครับ วันนี้เรามากับ ก็จิฮะย่องเดินป่า นี่ครับนี่คือการย่องครับย่องของแท้ ครับ โอ้ย่องไปสักหน่อยเขาจะล้มสักนิดนึงฮะอันนั้นนั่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 น สัตว์
โทษทีครับ
ก็ทำอะไรเมื่อกี้ เต้น มัสลูปเหรอ ยกสองขาพร้อมกันอะ ทำได้ไงวะอย่างเก่งเลย
กูก็ยังงงว่าทำไมกูไม่ล้ม
เออยกสองขาพร้อมกันทำได้ไงวะ สวัสดีครับ นี่คือจุดหนึ่งครับ ที่ พี่มาพามาหยุดดูวิวนะครับ ดูครับสวยมากครับมีเสียงนก
นกกระว่าว
นกแก้ว
<laughs> สบายมากชิวๆไง
และเราก็ถึงที่พักแล้วนะครับ
ยัง
นู่นแน่เลยใช่ไหมพี่
ไอ้ภูเลยนะตัวนี้เหรอ พี่ภูอะไรวะ พี่ภูอีกเต็นท์นึงเต็นท์ไอ้นั่นเนี่ย K2 เพราะอะไร
คือเหลืองนะ
ยังหนัก
ดูถึงต้นไม้แล้ว
ไม่เป็นไร มาให้รู้
คุ้มครับพี่
ผม
คุ้มครับ
ใช่
โหสุดยอด
อามเนี่ยมัวได้ดูกล้องนะ เหมือนมึง
สัตว์ทรงเดียวกูเลย
<laughs>